สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนสร้าง chatter นะครับ หรือไอสร้างตัวละคร เอ ไอ นะครับ ในการให้คนมาเขียนข้อความเล่นหรืออะไรก็ว่าไป ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการทำตัวละคร เอ ไอ ของทุกคนนะครับ อันดับแรกให้ทุกคนกดปุ่มหมายบวกและกดคำว่า chatter เมื่อทุกคนกดคำว่า chatter ให้ทุกคนตั้ง name หรือตั้งชื่อตัวละครที่ทุกคนต้องการสร้าง ซึ่งชื่อต้องมีอย่างน้อย สาม ตัวขึ้นไปนะครับ เมื่อทุกคนเขียนชื่อเสร็จแล้วให้ทุกคนเลือกรูปที่ทุกคนต้องการนะครับ เลือกรูปตัวละครที่ทุกคนอยากสร้าง หรือหรือรูปตัวเองก็ว่าไปนะครับทุกคน เมื่อตัวละครของคุณได้โปรไฟล์แล้วให้กดคำว่า next นะครับทุกคนหรือถัดไป มันก็จะให้ทุกคนเขียนข้อความที่ทุกคนต้องการเขียน เช่นข้อความสวัสดีหรือข้อความอะไรทุกคนที่ต้องการเขียนก็ว่าไป จากนั้นก็กดถัดไป ทีนี้มันก็จะขึ้นนะทุกคนว่าทุกคนจะเปิดเป็นสาธารณะหรือส่วนตัว ซึ่งผมจะปรับเป็นส่วนตัว เมื่อขึ้นหน้านี้ทุกคนจะสามารถเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ ซึ่งอันแรกจะเป็นคำอธิบาย ส่วนอันที่สองจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับตัวละครที่คุณจะสร้าง ส่วนอันที่สามจะเป็นการเขียนนิยามของตัวละครคุณ และนั่นก็คือข้อข้อมูลของคลิปนี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าหากผมบอกข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย